เปิดสาเหตุตลาดวิ่งในคืนวันศุกร์นะครับ ต้อนรับปีม้านะครับ เฟดทำการอัดฉีดสภาพคล่องสูงสุดนับตั้งแต่ยุคโควิด สิบเก้า นะครับ ท่ามกลางความตึงเครียดหลังจากเหตุการณ์ private credit ในช่วง เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เลยส่งผลให้หุ้นกลุ่ม thematic แล้วก็หุ้นขนาดเล็กเนี่ยวิ่งแรลลี่ได้แรงในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ กองทุน top pick ของเราในสัปดาห์นี้นะครับ กองทุน X n u k Tech ที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานนิวเคลียร์ กองทุน X Data Center อี คิว ที่ลงทุนในกลุ่ม Data Center นะครับที่สามารถเติบโตได้ ตามเทรนด์ของการเติบโตของ เอ ไอ นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามองว่าเป็นม้ามืดสำหรับประจำปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับคือตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับที่ได้รับปัจจัยบวกหลักๆนะครับจากการหลุดจากภาวะเงินฝืดในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็รวมไปถึงการกลับมาของรัฐบาลใหม่นะครับภายใต้การนำของคุณซานาเอะนะครับที่มีแนวโน้มที่จะใช้นโยบายเชิงผ่อนคลายและกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ กองที่เราแนะนำนะครับ กองทุน top pick ของเรา เอ เอส พี เอ็น จี เอฟ และกองทุน อี เอส เจ อี สอง กองนะครับ ก็สรุปสัปดาห์นี้นะครับเรามี top pick ด้วยกัน สี่ กองทุนนะครับ ได้แก่ X n u k Tech นะครับ X Data Center อี คิว เอ เอส พี เอ็น จี เอฟ และ อี เอส เจ อี นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการฟังรายละเอียดเวอร์ชันเต็มนะครับ สามารถติดตามต่อได้ที่รายการ XAM Wealth Pulse ประจำสัปดาห์นี้นะครับ
คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีต หรือผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับกองทุนรวมมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต